สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้คือสาระแหน่ เพื่อนๆ เคยสังเกตไหมเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วสาระแหน่มีเกือบทุกๆบ้าน ปลูกง่ายค่ะ ขยายพันธุ์ได้เร็ว แต่ ใน ยี่สิบ ปีให้หลังเพื่อนๆค่ะ หายากมากค่ะนะคะ หายากมาก อันนี้ไปซื้อมาจากห้างสรรพสินค้านะคะ ซื้อมาเป็นถุงค่ะ แล้วก็เอาใบเอายอดของเขาออก เอาไปทำกับข้าวนะคะ ที่เหลือเราไม่ทิ้งค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ เราก็เอามาแช่น้ำเพื่อนๆนะคะ รากของเขาจะออกตามข้อข้อกิ่งนะคะเพื่อนๆ เรามาแช่น้ำแต่แม่ตุ๊กอาจจะแช่เห็นไหมคะ อันนี้คือวันที่สองนะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะ วันที่สองเขาเริ่มที่จะมีราก รากแทงออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ตุ๊กก็จะเปลี่ยนน้ำนะคะ เปลี่ยนน้ำให้เขานะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ตุ๊กจะให้ดูนะคะ อ่า ก็จะมีรากเกิดขาวๆ เพื่อนๆอาจจะมองด้วยด้วยตาเปล่า เดี๋ยวแม่ตุ๊กจะให้ดูนะคะ เพื่อนๆ แม่ตุ๊กจะมีการเปลี่ยนน้ำนะ เห็นไหมคะ รากขาวๆแทงออกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆ พยายามเปลี่ยนน้ำให้เขาทุกวันได้ยิ่งดีนะคะ จนกว่ารากของเขาจะแข็งแรง แล้วเราเอาไปลงดิน แล้วเวลาปลูกนะ แม่ตุ๊กจะไม่ให้เขาถูกน้ำฝน มาก เพราะในน้ำฝนไม่เหมือนสมัยก่อนนะคะ ความเป็นกรดก็จะเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆนะคะ แม่ตุ๊กก็จะเอาไว้ในร่มนะคะ เราจะใช้น้ำ อ่า น้ำคลองก็ได้ค่ะ ที่มีการปรับสภาพแล้วนะคะ เอามาลดอีกทีนึงนะเพื่อนๆค่ะ นะคะ นะคะ นี่ค่ะ นะคะ การปักชำง่ายๆ เอามาแช่ใน ใน เราสามารถปักชำในดินได้เลยค่ะ นะคะ ดินที่ เอ่อ ฆ่าเชื้อ นะคะ เชื้อราสักหน่อยแล้วก็มาลงปักน้ำเพื่อน หรือไม่เราก็ปักในน้ำ บางคนเอาทราย ทรายนะคะ ใส่ในน้ำแล้วปักลงไปก็ได้ค่ะ แต่ไม่ต้องทำแบบง่ายๆก็คืออย่างนี้เลยค่ะ นะคะ ใช้แก้วภาชนะที่สามารถใส่น้ำได้ แช่น้ำให้รากของเขาหรือข้อตาของเขา ได้แช่ลงไปสักสองข้อนะคะ เขาก็จะเกิดรากตามแขนงตาม ตาม ตามของแขนงของเขานะคะ นะคะ ลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ รากโผล่นะคะ อีกอันนึงเดี๋ยวแม่ตู้ให้ดูนะคะ และมีการแตกยอดแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ รากของเขาเริ่มโผล่ตามแขนงนะคะ ยอดก็เริ่มแตกขึ้นดีแล้วค่ะ เขียวกำลังเขียวขึ้นนะคะ อย่าทิ้งนะคะเพื่อนๆค่ะ อย่าทิ้งเอามาปักชำแล้วก็เอาไปลงดินกันค่ะ ง่ายๆ ทำง่ายๆค่ะ ลองไปทำดูนะจ๊ะ